ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามกอล์ฟวินเทจนะครับ หลุม ห้า ครับ สี่ร้อยสี่ หลาครับ เอ่อหลุมนี้ผมมาแข่งรายการ One Day Tour ทีไรครับ หลุมนี้ผมออกโบกี้ทุกทีเลยครับ คือตีไม่เคยดีเลยโดยเฉพาะช็อต tee off ครับ ด้วยความที่มันมีบ่อทรายดักอยู่ระยะประมาณ carry น่าจะสองห้าน่าจะตกทรายครับ แล้วด้านขวาทั้งแถทั้งแนวนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับ ครั้งแรกผมตี driver ตกทราย ครั้งที่สองผมก็ driver ตกทรายครับ ครั้งที่สามผมตีไฮบริดรวบซ้ายเลยก็เกือบตกทรายเหมือนกัน เดี๋ยวลองดูว่า ผมตั้งใจจะเล็งไปขวาของบ่อทรายซ้ายนู่นเลยครับ ตีแบบไม่ต้องอัดอัดมากครับ ตีเพื่อเหมือน control shot หน่อยให้มันอยู่ โอเค โอเค ตามเป้าเลยครับ ไปขวาของบ่อทรายครับ ประสบความสำเร็จครับ หลุมนี้วางแผนโอเค ตีมาวางระหว่างน้ำกับบ่อทรายด้านเนี้ยครับ เหลือ หนึ่งร้อยสองหลาครับ หนึ่งร้อยสองหลาก็อาจจะตีประมาณสัก เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปดหลานะครับ เพราะว่ามันตามลมนิดๆ ผมตีเวทห้าสิบหกองศาครับโอเค เข้าเป้าอยู่ โอเค น่าจะสั้นประมาณเกือบเกือบคันธงหรือเป็นรุ่นดูปะตี on ระยะสี่หลานิดๆครับ น้องหนึ่งเบอร์หนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ บอกว่าลายซ้าย เดี๋ยวมาดู เวลาพัตต์นายกับแคดดี้ให้ลายตรงกัน นายคิดว่าหลุมหนึ่งแคดดี้บอกว่าหลุมหนึ่งโอเค แต่ถ้าเมื่อไหร่นายกับแคดดี้ลายไม่ตรงกันปัญหาเกิดเลยครับ ความมั่นใจลดลงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะฉะนั้นพยายามสร้างสร้าง feeling ดีๆครับ เวลาพัตต์ หลุมหนึ่งลงไปแล้วฮ่าเชื่อแคดดี้ไม่ผิดหวังครับ โอเค